เย้ยฟ้า ท้าดิน ได้ยิน ไปถึงสวรรค์ เปิดสวรรค์ เอาแล้วปิดถนนก่อนละเอาใหม่ใหม่ เย้ยฟ้า ท้าดิน ได้ยิน ไปถึงสวรรค์ ปิดถนน เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ วันนี้เด็กๆจะมาเล่นกิจกรรมน้ำขึ้นน้ำนิ่งน้ำลงกันนะคะ ใครเป็นคนคิดคะ น้องนิชา น้ำขึ้นทำยังไงคะ พี่ๆทำตามทำยังไงคะ น้ำนิ่ง น้ำลง ค่ะ อันนี้ก็เป็นความคิดของน้องนิชานะคะ ก็จะมีเส้นขั้นอยู่ตรงกลางนะคะ อันนั้นเป็นที่กระโดดเชือกของแม่น้องเอามาเล่นกันละ
ห้ามออกจากเส้น
ห้ามออกจากเส้นด้วย ทดสอบทดสอบ น้ำขึ้น น้ำนิ่ง น้ำลง
เรียงกันก็ได้
น้ำลง น้ำขึ้น น้ำนิ่ง น้ำนิ่ง น้ำลง น้ำขึ้น โอเค
ไม่ต้องเรียงกัน
ก็ไม่เรียง น้ำลง น้ำขึ้น น้ำนิ่ง น้ำนิ่ง น้ำลง น้ำขึ้น มาเริ่ม
อันนี้เบาก่อนนะค่อยเร็ว
โอเค น้ำลง น้ำขึ้น น้ำนิ่ง น้ำนิ่ง น้ำขึ้น น้ำลง <laughs> โอเค เก่งมากค่ะ
จะไปเร็วนิดนึง
เร็วนิดนึง น้ำลง น้ำขึ้น น้ำนิ่ง น้ำลง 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 น้ำขึ้น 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 น้ำลง น้ำลง น้ำขึ้น น้ำลง น้ำนิ่ง เด็กๆรู้ไหมว่าเด็กๆได้อะไรจากที่ออกกำลังกายตรงนี้ มันเป็นการลดหุ่นด้วย แล้วก็ฝึกความจำด้วยนะคะ ใครทำถูก แสดงว่ามีสมาธิที่ดี แล้วก็ได้ลดน้ำหนักไปในตัว พี่เนย่าก็จะก้นเล็กลง น้องบิวก็พุงจะยุบนะคะ
ไม่ต้องเล่นนี่เล่นนี่
แล้วเชือกเอาไว้ทำอะไร กติกาเชือกเอาไว้ทำอะไรคะ
มาเล่น อย่างนี้เหรอเราขึ้น แล้วลง อย่างนี้เหรอ
อันนี้ก็เป็นความสนุกของเด็กๆนะคะ ตอนเย็นๆเราก็พาเด็กออกกำลังกายนะคะ ต่อไปเล่นกระโดดเชือก กระโดดเชือก
ไป คุณนั่งถือ
มันไม่ใช่ยาง มันจริงๆมันต้องเป็นยาง กระโดด
อันนี้ตามก่อน
ให้ได้คนละ10 ครั้ง
กระโดดไปเลย
หนึ่ง ให้ได้คนละ10 ครั้งออกกำลังกายค่ะ สอง
มาเล่นทำอย่างนี้กันปะ พี่อยากกระโดดให้ชามาจับ เฮ้ยการกระโดดมันง่ายเกินทำอย่างนี้มันทรงตัวได้
มันหลุดแล้วลูกจับแค่ปลายอันนั้นไม่ต้องจับละไม้ไม่ต้องเอาแล้วค่ะ
สูงถึงเตี้ยนะ สูงสูงข้างบนก่อนสูงไปข้างบนสุดก่อน
ถ้าใครโดนเชือกคนนั้นแพ้ต้องเป็นคนต่อไปต้องทำต่อ
อย่าลง ได้นะแบบ
เอาเร็วเร็วเร็ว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  รอดไหมรอดไหม ดึงดีๆดึงดีๆลูกเดี๋ยวขาดดึงดีๆ อย่าแกล้งกันสิลูกอย่าแกล้งกัน อันนี้เราจะปล่อยให้เด็กๆรีแลกซ์กันนะคะเพราะว่าเด็กๆใช้ สมองในการไปเรียนหนังสือแล้วก็สอบนะคะตอนเย็นกลับมาเราก็จะปล่อยให้น้องๆเล่นกิจกรรมนะคะ ตามความคิดเขาเลยความคิดสร้างสรรค์
เดี๋ยวพี่กระโดด เหมือนเดิมอ่ะที่นิชากระโดดอ่ะ เอาดี ต้องอยู่สูง พี่ชากระโดดต้องสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
กระโดดสูงไม่ได้ลูกมันเป็นเชือกมันเป็นเชือกกระโดดสูงไม่ได้ไม่ใช่ยางลูก ตัวเล็กจะป่วนกับเขาหน่อยนะคะตัวเล็กจะป่วนกับเขาหน่อย อายุน้อยกับเขาชอบเอาแต่ใจนะคะ
หยุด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  ของ
เนี่ยเอามาให้แม่เก็บลูก ไปเล่นกันดีๆเล่นกันดีๆลูกนิชาเล่นดีๆ มาแม่จับข้างหนึ่งให้พี่บิวให้พี่บิวพี่บิวจะเล่นอะไรลูกมา ไหนย่าจับข้างหนึ่ง
กระโดดกระโดด
หนึ่ง หนึ่ง แพ้ก็คือแพ้นะคะอย่าขี้โกงกันนะ สอง สองขึ้นมาอีกนิดนึง จริงๆต้องเป็นยางวงนะเนี่ย สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า
ได้อยู่
หก
เอาเร็ว
หก
อันนี้ห้ามชี้กงนะห้ามบอกว่าเตี้ยเตี้ยโอเคปะ
เยอะเยอะ
ข้ามได้อย่างเดียว อันนั้น7แล้ว7แล้ว
เจ็ด เอาแล้ว เอาแล้ว
ข้ามได้8
ให้อภิสิทธิ์น้องคนเล็กนะคะ คนโตต้องกระโดดนะคะ
10 เซน ห้ามบอกว่าเตี้ยเตี้ยโอเคไหม
เก่งจังเลยค่ะ
9 8 8
ค่ะ ก็ปล่อยให้น้องๆออกกำลังกายไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง NichaNeya Family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่บิว บ๊ายบาย